สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตก็คือ สิ่งที่ต้องการอาหาร มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต การขับถ่าย การเคลื่อนไหว ตอบสนองต่อสิ่งเร้า และสามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะสิ่งมีชีวิตอยู่รอบตัวเรามีหลายชนิดเลยนะคะ ได้แก่ มนุษย์ สัตว์ และพืช โดยมีลักษณะการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็จะมีการเจริญเติบโต และมีการสืบพันธุ์ต่อไปค่ะ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะมีการเจริญเติบโตจากเมล็ด เมื่อได้รับอาหารก็คือ ปุ๋ย น้ำ แสงแดดก็เกิดการเจริญเติบโตเป็นดอกไม้เป็นพืชผลค่ะ สัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกันค่ะ เพราะมีการเจริญเติบโต มีการหายใจ การทานอาหาร มีการสืบพันธุ์อย่างเช่นกบ จากไข่กบกลายเป็นลูกอ๊อด และก็กลายเป็นกบ เมื่อกบโตเต็มที่ก็เกิดการสืบพันธุ์ และวางไข่ กลายมาเป็นลูกอ๊อด กลายมาเป็นกบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นวัฏจักรการเจริญเติบโตของผีเสื้อ จากไข่เป็นหนอน และกลายเป็นดักแด้ สุดท้ายก็กลายเป็นผีเสื้อค่ะ การเจริญเติบโตของไก่ จากแม่ไก่ที่ได้รับการผสมพันธุ์ก็จะออกไข่ ข้างในไข่ก็จะมีลูกไก่อยู่ เมื่อไข่โตเต็มที่ก็จะฟักออกมาเป็นลูกไก่ มีการเจริญเติบโต หายใจ เคลื่อนไหวได้ มีการกินจึงเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ และสิ่งไม่มีชีวิตคือสิ่งที่ไม่ต้องกินอาหาร ไม่หายใจ ไม่ขับถ่าย ไม่เคลื่อนไหว ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งมีชีวิตมี2ประเภทนะคะ คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำ ก้อนหิน ก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ค่ะ และสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่บ้าน รถยนต์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ นาฬิกา แว่นตา ล้วนแต่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต่างก็ให้ประโยชน์กับเรามากมายนะคะ ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตก็คือ พืชเมื่อโตแล้วสามารถออกผลให้เราได้รับประทานได้ บางชนิดเมื่อโตเต็มที่เราก็นำมาเป็นอาหาร และสามารถสืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นได้ และประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตคือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่เรา อย่างเช่น ช้อน จาน ถ้วย บ้าน รถยนต์ พัดลม แอร์ โทรทัศน์ โทรศัพท์ เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับเราได้ค่ะ เด็กๆคงพอเข้าใจในหน่วยสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้า สวัสดีค่ะ